สวัสดีครับผม Li Ki บะหมี่เย็นตาโฟนะครับวันนี้นะครับเนื่องจากว่าเราเหลือตังค์นั่นเองครับเลยไปซื้อเฟรนช์ฟรายมาครับนี่ เลยอ่าเราสั่งเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ พูดง่ายๆว่าน้ำจิ้มชีสอ่ะเออ
Okay.
ก็ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันนะครับเราจะมาแบบแนว ASMR กันนะเนาะ ก็ไม่รอช้ากินกันเลยนะครับ ตากล้องก็ยิ่งหิวแล้วอะครับ น่าซื้อชีสมาใส่มากเลย ตังกูอุตส่าห์เก็บไว้ซื้อใหม่ สุดท้ายต้องมาซื้อเฟรนช์ฟรายกิน อืมเฟรนช์ฟรายก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ชีสหายหมดเลย ชีสเน้นๆ อืม อืมเต็มกล้าม คำสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม คำสุดท้ายแบบปากเลอะๆเราจะจบคลิปกันไปด้วยคำนี้ อืม